หลายคนคงเคยได้ยินใช่ไหมคะสำหรับร้านดังที่มีชื่อว่าสเต็กสามย่าน แต่ต้องบอกว่าไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนใช่ไหมคะ วันนี้พามาเปิดค่ะร้านสเต็กสามย่านที่มีชื่อว่าอ้วนผอมสเต็กจานดาวเทียม ร้านเขาอยู่บริเวณชั้น 2 ของตลาดสามย่านนะคะ ใครที่เคยมานะคะ ก็คือสังเกตบริเวณด้านหลังจุฬาค่ะจะมีตลาดแล้วก็ขึ้นมาชั้น 2 เลยไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างนะคะนี่คือตัวเมนูของเขาค่ะ ที่มีเมนูมากกว่าเป็นร้อยเมนู คือต้องบอกว่าการที่เรามานั่งเปิดหน้าเมนูแบบเนี้ย เราก็จะงงแล้วก็สับสนมากๆเลยค่ะ เพราะว่าด้วยเมนูของเขาเนี่ยจะมีเยอะมากๆเลยทีเดียว ไอ้นั่นก็อยากกิน ไอ้นี่ก็อยากกิน คือต้องบอกว่าเมนูของเขาเนี่ยมีหลากหลายมากจริงๆค่ะ แค่ได้ลองลูดได้ลองเปิดนี่ก็คือตาลายไปหมดแล้วค่ะ เพราะว่าด้วยความที่สเต็กของเขาเนี่ยเขาจะเน้นขายเป็นสเต็กชามยักษ์จานใหญ่แบบจานดาวเทียมแบบนี้ แต่ด้วยราคาที่เราสั่งเนี่ยราคาก็จะไม่แพงค่ะ ตกอยู่ที่ประมาณเกือบ 100จนถึง 200 300 บาทแล้วแต่ราคา แต่ว่าถ้าเป็นจานดาวเทียมแบบจานยักษ์นะคะ ก็จะตกอยู่ที่ประมาณ 700 600 บาทเนี่ยแต่ว่าสามารถกินได้ 4-5 คนเลยทีเดียว ความพิเศษของมันคือเป็นสเต็กที่มีหลากหลายวัตถุดิบค่ะที่คุณชอบทาน ซึ่งวันนี้เนี่ยเพื่อนๆเราเนี่ยก็สั่งมาหลากหลายมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น fish and chips หรือว่าจะเป็นเบคอนรวมไปถึงนี้ค่ะก็แปลกค่ะเป็นสเต็กนะคะ แต่ว่าเป็นสูตร Le Cordon Bleu ค่ะ ที่ราดซอสเป็นซอสสีส้มแบบนี้เขาว่ากันว่าเป็นสูตร Le Cordon Bleu ของจริง รวมไปถึงน้ำซอสด้วย มีหลากหลายแบบให้เลือกเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งของเรานะคะ วันนี้เราสั่งเป็นสเต็กพริกไทยดำค่ะ แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็น fish and chips นะคะ แบบสไตล์ง่ายๆ เพราะเราอยากลองกินแบบ original ดูว่าจะอร่อยไหม คือสำหรับเราว่ามันก็คุ้มค่าดีค่ะ แต่ว่ามันอาจจะติดน้ำมันเยอะไปนิดหน่อยนะคะ ใครที่ชอบกินแบบสายของทอดสายแบบมันๆ หรือแบบสายจุกๆ แบบนี้เนี่ย น่าจะชอบร้านนี้มากๆเลยนะคะ แนะนำจ้า